เจียนมีอะไรอยากจะบอก เด็กหญิงเจียน7 ขวบคนนั้น มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้าง
เรื่องมันไม่ใช่ความผิดของเรา เราต้องให้อภัยตัวเอง มันผ่านมาแล้วแล้วเรามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเรา แค่ว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจก็อยากจะให้อภัยตัวเองในวัยเด็กตอนนั้น ว่าอยากกลับมาคิดว่ามันเป็นความผิดของเรา มันไม่ใช่ความผิดของเรา
เจียนบอกเด็กหญิงเจียนวัย7 ขวบบอกว่า เราให้อภัยเธอนะ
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 โบกมือลาเขาเนี่ย เขาเดินหายลับตาไปแล้ว ไหนลองนึกถึงเหตุการณ์7 ขวบอีกรอบหนึ่งสิ หายไปยัง
ก็ยังอยู่
แต่รู้สึกน้อยลงไหม
ค่ะ
รู้สึกน้อยลงไหม
ก็รู้สึกน้อยลงแต่ว่า ก็พยายามที่จะฝึกไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบหายไปทีเดียว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ฝังใจ มันเป็นปมที่เราต้องแก้ไปเรื่อยๆ จะค่อยๆฮีลใจตัวเองไปเรื่อยๆ
นี่ ปล่อยใจพี่แล้วก็ เด็กหญิงเจียนคนนั้นอะ ไปแล้วนะ โบกมือลาเขาสิ ขอบคุณนะมีอะไรอยากจะขอบคุณไหมก่อนเขาจะไปอ่ะ
ขอบคุณบทเรียนทำให้เราระวังตัวมากขึ้น ค่ะ
อะไรอีก
ขอบคุณ ที่วันนั้นเขาเข้มแข็งขึ้นมาจนมีเราวันนี้ค่ะ จะแวะกลับไปหาเขาบ่อยๆเพื่อไป บอกเขาว่า เราไม่ผิดนะ แล้วเราก็รักเขามากๆ
ไหนลองบอก มีงั้นเจียนกลับมาตอนเนี้ย ไป31ตอนเนี้ยเจียนมีอะไรอยากจะบอกตัวเองบ้าง
ตอนนี้เหรอ ก็อยากบอกว่ารักตัวเองมาก เก่งมาก
เนี่ยพูด
เก่งมากๆ
เอาอีก
เก่งมากที่ผ่านมาได้ทุกๆเรื่อง เก่งมากที่เวลาเจอปัญหาแล้วมีสติในทุกๆรอบ
อะไรอีก
ไม่ว่ายังไงจะเกิดขึ้นเราก็ยังอยู่กับตัวเราแล้วก็รักตัวเองมากๆ แค่นั้นเลย
พูดแล้วข้างในรู้สึกยังไงบ้าง
แฮปปี้นะคะ มีความสุข
ไหนลองไปทักทายเด็กหญิงเจน7 ขวบสิ เป็นไง
ก็เห็นรอยยิ้มเขาอยู่นะคะ
เขายิ้มยัง
เขาก็ยิ้มแล้วค่ะ ผ่านมาแล้ว ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยเห็นรอยยิ้มจากเด็กคนเดิม
ยิ้มให้ตัวเองสิ
ยิ้มให้อยู่ค่ะ
ยิ้มให้ ยิ้มให้เด็กหญิงเจียน7 ขวบสิ มันยิ้มขึ้นมาจากข้างในนะ
ใช่ค่ะยิ้มมาจากข้างใน
เห็นปะเจียนพี่ไม่ได้เห็นหน้าเจียนสักคำเลยแต่พี่สัมผัสเจียนได้พี่เซนได้ มันต่างไปถูกป่ะแทนที่เราจะคุยกับตัวเองคนเดียวอะแต่วันเนี้ยมาเธอมาคุยกับพี่ มันต่างไปเนาะ ถูกปะ
ใช่ค่ะดี
เป็นไงบ้างวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อืม การที่แบบว่าพูดกับคนอื่นก็น่าจะดีเหมือนกัน <laughs> ดีกว่าเก็บไว้คนเดียวหรือว่าหิวใจคนเดียวบางทีก็การที่พูดหรือระบายออกมามันก็เป็นวิธีที่ดีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรอีก
อืม ตอนนี้คิดว่าตอนนี้มีความสุขอะอย่างเดียว ขอบคุณที่ตัวเองมีความสุขแล้วข้ามมาได้แค่อย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
เออถูกปะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากจริง
ยิ่งขอบคุณเจียนวันตั้งแต่วันแรกที่มาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็แบบมาอยู่ในไลฟ์พี่เนาะจนวันนี้ก็ยังแวะเข้ามาอยู่รู้สึกดีมาก
ๆใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่างก็จะเข้ามาตลอดค่ะ
เจียนมาก น่ารักที่สุดเลยทุกคนที่ใครยังอยู่นะตอนนี้ค่ะฟังเรื่องน้องเจียนมาโดยตลอดเลยมีอะไรอยากบอกน้องเจียนบ้างคะคอมเมนต์มาได้เลยนะ